สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมในเกม พี่โพพีมีร้อนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ อ้าว มือเพอไปโดนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเพลย์กันเลยนะครับ เดี๋ยวพูดเนอทำไมเนี่ย เฮ้ย วันนี้จะมาเล่นแมปไหนดีระหว่างแมปนี้กับแมปนี้ ดูสิเข้าแมปไหน เข้าแมปไหนเล่นแมปนั้นอ่ะ ว่า ยาว ใช่ไหม ใช่ว่ายาว แมปยาว โอ้ยาวยาว ยาว เฮ้ย ยาวมากเลยเฮีย ยาวมากอ่ะเฮีย ไอ้สัสไอ้เว้ย แป๊บ ปรับอะไรกัน ปรับเป็นประมาณนี้แล้วกัน โอเค อือหือเขาอย่างชั่ว มาเลย มันแน่ดิไอ้จอด อือหือ ไอ้จอด โอ้ my god holy shit มึงทำอะไรกูไอ้สัตว์ เอ้ย กูเจ็บ ไอ้เหี้ย ไอ้แวน เฮ้ย อะไรของมึงอะตรงนั้น เฮ้ย อะไรเนาะ เฮ้ย ฉันเห็นนะ ไอ้จอด ใครกันแน่วะเนี่ย คือปีศาจเหรอ ครับ ลองจับ หยิบมาแล้วก็กดตัวมัน ลงไว้ก่อน กดตัวไว้ก่อน เห็นนะ แล้วก็ ดึง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย สตาร์อะไรของมันน่ะมันจะเฮ้ย ไอ้เวนไอ้เงื้อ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  ไอ้เหี้ย ว้าย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะ เฮ้ย ว้า โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้เหี้ย ชิบหายกู ลุกขึ้นดิวะ ลุกขึ้น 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 ไอ้เวร เฮ้ย ก็ กูต้องอยู่ข้างหน้ามันปะวะ ก็ใช่ไงเหี้ย กูต้องอยู่ข้างหน้ามัน กูต้อง ขากูขาด มึงอย่าทำอะไรกู เหี้ย ไอ้เจ้ากูจะหนีจากมึงก่อน Oh my god holy shit Oh my god หนีหนีหนีจากมึงก่อน มึงอะ ต้องเจอ มึงอะต้องเจอกูไอ้เหี้ย บอกแค่ว่ามึงเจอกูอะมึงเดี้ยง แน่ บอกแค่ว่าถ้ามึงเจอกูอะ มึงเดี้ยงแน่ เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า มา ปีศาจเลื่อย ใครท้ากูไอ้สัตว์ เวรเลยเยอะ เฮ้อแม่ง โจมตีกูก่อนเลยเฮีย เฮ้ยหมอ ทีเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยไป กูเจอพลังกู พลังเหี้ยอะไรกูจะฆ่าแค่ไอ้เหี้ยนี่คนเดียว เพราะไม่ฆ่ากูก่อน เขาจะ นี่แน่ หลังไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้อ ออกไปไกลไปเฮ้ย มึงอะต้องออกไป ออกไปก่อนเว้ยเหี้ยนี่ พลัง พลัง ปืนมรณะ พลังปืน ใหญ่ ลมมรณะ เหี้ยเอ้ย อะไรของมันอีกกูเหรอวะเนี่ยเฮ้ย ตูม เหี้ย เฮ้ยเจอกู เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ ไอ้แวนฆ่ากู ทรยศ กูเหี้ย ปืนใหญ่ ลมมรณะ ยืด โอ้ยเฮ้ยต้องมีอีกเหรอวะ เฮ้ย เจอ จากหัวกูไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งเอ้ย ใส่ลมใส่กูหนักเลยนะเหี้ย แต่กูโดน damage เว้ย เพราะว่ามึงใช้พลังอะไรล่ะ เลื่อยใช่ไหม ฮะ เลื่อยเหรอเลื่อยเหรอ โอ้ยเหี้ยไม่โดน ไม่เลย ไม่ โอ้โห my god ปลิวไปไกลไอ้เหี้ย โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย ไม่เจอกู ไอ้เวร ใช่ดิ โอเค กูใช้เวลาเนื้อดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยดิ โอเค งั้นกูใช้อันนี้แล้วกัน ฮึบ ปุ้ม เยี่ยมไปเลย แล้วก็ ปุ้ม แวว โอเค มาหาจะนะจะนะจ้า โอ้โห อะไรวะน่ะ ปึ๊บ แล้วก็ ปุ้ม อู้ ปุ้ม เอาเข้าไป เหี้ยบิน เหี้ยดิ บิน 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 บินเสร็จแล้วก็ ต้อง ปุ้ม โห มาแต่ไกลเลยเหรอ รถจันไหนจ๋า มาแต่ไกลเลยเหรอ มานี่ นี่หน่อยดิ ไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยนี่ โอ้ย เหี้ยนี่ เฮ้ย นี่นะ ปุ้ม โห เอาไปแดก เว้ย เหี้ยนี่ เอาไปกิน อันนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องเลยนะทุกคน เออ ไม่นะ โอ้โห ปุ้ม โอ้โห ไอสัตว์ไอเวร โอ้โห โอ้ my god โอ้ย จะเดินไปไกลเลย เฮือก อะ เฮือก อะ เฮือก เฮือก อะ เฮือก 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 โอ้ย เฉย โอ้ my god โอ้ ก็ โอ้โห โอ้ ฉันอย่าถือเลย สาม สอง หนึ่ง ถือ กูไม่ได้ถืออันนี้ไอ้สัส โอ้ย ถือก่อน ดูดิ มันจะมาไหม เหี้ยเอ้ย เอา โย โย อากราเซอยู่ยาว my god โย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  โยโยโยเฮียชิบหายแล้วกู โอ้โห ชิบหายแล้วกู ไปความรวดเร็วแมน ไอสัตว์เร็วเกินปะเนี่ยมึง เฮ้ยไอเวน โอ้โหโอ้โหไอเหี้ย โอ้โหโอ เคโอเค อีปิง ผลอีปิง โอเค โอ้ my god ใช้พลังอันนี้กัน จะได้อเล็กลงหน่อย Oh my god holy shit เจอกูไอ้มันต้องเลย มนุษย์เลื่อยยนต์ต้องเจอกูสัตว์คือ กูไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะเฮ้อ โอเคลอยน้ำก่อนอย่างนี้แหละลอยมนุษย์เลื่อยยนต์มา โอ้ยฉันเหนื่อยอยู่นะฉันไป ไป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  ไปโอ้เหี้ย โอ้โหมาสไกลเลย โอเค นั่นไงกูเห็นมันแต่ไกลแล้ว กูจะไปฆ่ามึงไอ้เหี้ย ไอ้เวทไอ้พ้นอีปิง โอ้ my god เฮ้อ my god เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย Why fucker Why fucker น้ำก่อน ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งจุ๊บ น้ำแข็งด้วย น้ำแข็งแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย เช็ด มึงเจอ กูแน่ เฮ้ย เอามึงหายไปเลย กูอยู่นี่เว้ยกูอยู่นี่กูกำลังจะไปเลื่อยมึงย่า เหี้ยดิ เปิดโหมด ไม่ตายหยุด เชื่อไอ้เหี้ยกูใส่ผิด ไว้โอเค เปิดโหมดซอมบี้เฉยโอ้โหไอ้เหี้ย เกือบแล้วไอ้เหี้ย เปิดโหมดไม่ตาย นี่ไง เฮ้ยเจอกู เชี่ยนี่ มึงเจอระเบิดกู เออ เย้ย โอ้ my god มึงเจอ มึงเจอ อันนี้กู บ้องข้าวหลามกู ไอ้เหี้ย เออ เวรเอ้ย เออ มึงเจอเลื่อยกูทีเดียวมึงก็ตายห่าแล้วไอ้เหี้ย นี่แน่ เออ แม่งเอ้ย มึงเหี้ยอะไรมึง มึงเจอเลื่อยกูทีเดียวมึงก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เจอเลื่อยเหรอ เจอเลื่อยมึงทีเดียวตาย เจอค้อนกูเลย เออ เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ปีศาจเวร กูไม่ใช่ปีศาจเว้ย เหี้ยนี่ กูไม่ใช่ปีศาจ เหี้ย มึงเจอ อะไรกะตัก อะไรกะตักจุด อะไรกะตักกะห้องกู ไอ้บ้า มึงเจอนี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย ต้องอยู่นิ่งๆ ก่อน โอเค โอเค เจออะไรกะตักกะห้องกู เออ ไอ้เหี้ย เออ เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงแยกค้อนออกมาตีกู เวร มันโกงเกินไป ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นี่ โกงกู ไอ้เหี้ย เออ โอ้โห น้ำแข็ง น้ำมันแข็งละ ตก ผมมาจัดการมันก่อนเถอะเว้ย เหี้ยเอ้ย เว้ย เฮ้ย ฮะ มึงจะมาจัดการกูเลยเหรอ เจอไปพลังลมพิฆาต ฟู เออ กูปลิวด้วย เออ กูปลิวไปทางนี้ด้วย เออ ลมพิฆาต เจอกู เออ ลมพิฆาตเป็นไง เจอกู ใน ว่าจะเป็นจริงๆ เนาะ ย้อย มึงเจอ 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 มึงเจอค้อน พอจะออดกู เออ ตีแหละ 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 เออ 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 ฮึบจ้า ฮึบ โอเค ลาจ้า ฮึ My God Holy shit โอ้โห พึบ อุ้ย ดีนะที่ไม่โดนเจ้านาย โห เจ้านายที่จ้างเรามา โอเค เราเป็นเจ้าแห่งค้อน เอ้ย เชี่ย เอ้ย ไง เอือก ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ค้อนจะพัง ไอ้เหี้ย ค้อนกูพังแล้ว ชิบหายแล้วกู มันเปิดโหมดซอมบี้เองแน่ นั่นไงกูนึก กูว่าแม่งเปิดหมด สำเนียงแน่กูกลายเป็นร่างธรรมดากับ นี่ไงนี่ไงกูว่ากูโดนมันโจมตีได้แน่ๆเลย โอ้ my god อ๋อ กูขอโจมตีมึงหน่อยเถอะ มึงอยู่ไหนเออ บอกแล้วโดนกูทีเดียวน็อก แค่นี้ นี่ไงเลื่อยมึงหน่อยเฮ้ย แค่นี้ กูไปสู้กับ พวกพี่ของพวกมึงละ มาสู้กันไอ้นี่ นี่ไงเตะไปแม่งมึงเจอพลังอันตีกูมึงเจอท่าอันตีกู โดนลมโอ้โดนลมซัดแล้วกูเฮ้ย โอ้ my god เออ โอ้ย กูรู้เลยว่ากูชะตากรรมกูเฮ้ย เยอะเยอะไม่นะ ไม่นะว่าเหี้ย ฉันไม่ บอกได้ด้วยว่ากูไม่ใช่ตัวเล่นของมึง มึงเจอพลังส่วนหนึ่งของกูหน่อยไม่เล่นเลยนะ ตูม อ้าเหี้ยกูโดนพลังมึง แต่ขอโทษนะกูไม่ตายหรอกเหี้ย เออ โอ้ my god oh my god แวนเลย ไอ้แวน มึงอย่าหยุดมึงหยุดมึงหยุด มึงหยุดได้แล้วไอ้แวนเนี่ย ใช่ ฉันได้ Oh my god Oh my god โอ้ย ฉันไม่ Oh my god เออ ไอ้เหี้ย Oh my god พลังอันตีมึงอย่างนี้งั้นเหรอ มึงจะต้องเจอพลังอันติกูก่อนนะไอ้เหี้ย โอ้ my god เลื่อยกู เอาไปกัดเอ้ยทำไมเลื่อยกูติดอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เฮ้ยเชือกอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห กูนึกแล้วไอ้เหี้ย ว่าแม่งต้องมาควบคุมกู ว่ามึงต้องมาควบคุมกูไอ้เหี้ยกูนึกไว้แล้ว โอ้ my god งึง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 ปาปาปงบงวงปาปาเจงแจงจุงจุงจังจังจังจริงจริงเจง ไง ไม่ได้เจอกันนานเลยสินะเอ้ยกูจะเลื่อยมึงเฮ้ย เฉย เฮ้ย เฮ้อ โอ้ my god กูจะ ลดอันนั้นดีไหมนะมึงอย่าลดนะเว้ย ถ้ามึงลดกูจะปาเลื่อยนะเว้ย ถ้ากูลดมึงจะปาเลื่อยเหรอ ดูสิจริงไหม อ้ายเหี้ยดิ ลดหาเหี้ยอะไรอ๋อแปลว่าหลอกสินะ หลอกให้กลัวก่อนแล้วค่อย ทำทีหลังหรือเปล่า โอ้ my god โอ้เฮือเฮือ ทำดีมากเพื่อน มันจะหัก ทำดีมากเลยนะ ไอ้เมเกียม มึงอะ บอกว่ามึงทำดีมากเลยนะ ก็เหลือเลยนะครับท่าน นี่ดิเออไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะโดนทรยศ ต้องเจอก่อนที่มึงจะตาย ไอ้เหี้ยทรยศก็ไอ้เหี้ยเหี้ย ไอสัตว์น้ำแข็งแตก โอ้ my god โอ้ เหี้ย โอ้ my god holy shit อ้อเหี้ยเหี้ยโอ้เหี้ยสัตว์นี่ ไอ้เหี้ย กูทนไม่ไหวแล้วอ่ะ จริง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 จงโอ้เฮือเฮือโดนรัวเลยกู Oh my god, oh my god, oh my god, holy shit ใช่ไหมเครื่องสุดท้าย ในการที่จะตัดเชือกของ สีส้มเมนมา โอ้ my god เฮือก ได้เวลาแล้วกู เลื่อยมึงมั่งไว้ เฮ้ยเฮียมึงเลื่อยกูได้ไง ไม่ เฮ้ย ไม่กูคงจะตายอะทำให้ตายกูก่อน เออ เยอะเยอะมึงเจอท่าไม้ตาย กูอือ หัว เหี้ย ปีศาจก็คือปีศาจ มนุษย์ก็คือมนุษย์ ปีศาจมันไม่เหมือนกันกับมนุษย์ ปีศาจจะมีพลัง ไม่เหมือนมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์ จะไม่มีพลัง เป็นเพียงเท่านี้ EP 1